สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับวิชาพลศึกษาออนไลน์โดยครูเซฟนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับครูเซฟก็จะมาสอนการเคลื่อนไหวอย่างเป็นรูปแบบนะครับ จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันก่อนอื่นไปอบอุ่นร่างกายกันก่อนดีกว่านะครับ พร้อมยังครับ พร้อมแล้วไปกันเลย เริ่มจากท่าที่หนึ่งนะครับ ก็คือท่าที่เราจะยืดกล้ามเนื้อส่วนของแขนแล้วก็ข้อมือนะครับ ด้วยการกำ แบ กำแบนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมของฝ่ามือเราแขนข้อมือนั่นเองนะครับ ทำตามครูเซฟเลยนะ ต่อไปนะครับเราก็มาวอร์มเอวกันนิดหนึ่งนะครับ ดูที่เอวนะ จับเอว บิดตัว ปลายเท้าชี้ไปด้านหน้าเหมือนเดิมนะครับ บิดตัว เห็นไหมครับ บิดไปทางซ้ายและขวา อ่า ต่อไปหมุนเอวนะครับ หมุนเอวเป็นวงกลม ปลายเท้ายังชี้ไปด้านหน้าอยู่นะครับ หมุนเอวเป็นวงกลม อ่า อ่า เราก็มาเริ่มกันง่ายๆนะครับ กับการทำ walk basic นะครับ ก็คือการเดินไปข้างหน้าสี่ก้าวนั่นเอง เดินไปทางซ้าย ทางตรงกลาง แล้วก็ด้านขวานั่นเอง ดูนะครับ มืออยู่ที่เอวนะ เราจะก้าวไปข้างหน้าทั้งหมดสี่ก้าว หนึ่ง สอง สาม สี่ ถอยกลับสี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่ยากเลย ใช่ไหมครับเด็กๆ อ้าว เดี๋ยวทีนี้เราจะทำไปพร้อมกันนะครับ กับ walk basic เดินทางซ้ายตรงกลาง แล้วก็ทางขวานั่นเอง ไปทำกันเลย ต่อไปนะครับหลังจากที่เราทำ walk เสร็จแล้วต่อไปเราก็จะมาวิ่งนะครับวิ่งไปข้างหน้าสี่ก้าวแล้ววิ่งถอยหลังนะครับไปทางด้านซ้ายด้านหน้าแล้วก็ด้านขวา สลับกันไปนะครับทำประมาณสิบรอบพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย โอเคครับต่อไปนะครับก็จะเป็นทักษะการกระโดดแต่กระโดดกลับหลังที่เราเรียกว่า reverse นั่นเอง reverse ก็คือการกระโดดย้อนกลับไปมาอยู่อย่างนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเริ่มจากอย่างแรกเลยนะครับให้เด็กๆกางแขนออกเล็กน้อยเพื่อทรงตัว พร้อมนะครับเวลาครูเซฟกระโดดเนี่ยจะกระโดดปุ๊บ หันไปหนึ่งร้อยแปดสิบองศามาอยู่ด้านนี้นั่นเอง แล้วครูเซฟก็จะกระโดดกลับมาอีกหนึ่งร้อยแปดสิบองศาอยู่ด้านนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับวิธีการกระโดด reverse ดูนะครับ เราเริ่มแรกนะฮึบ เห็นไหมครับกระโดดกลับฮึบ อ่าเราจะกระโดดท่า reverse กันทั้งหมดสิบครั้งนะครับพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วทำกันเลย เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆหลังจากที่เราเนี่ยได้ฝึกการ walk การ run สามทิศทางนะครับรวมถึงการกระโดดกลับหลังหนึ่งร้อยแปดสิบองศาหรือที่เรียกว่า reverse ไปแล้วนะครับอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพร่างกายตนเองให้ดีแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าวันนี้ครูเซฟลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ